สวัสดีครับวันนี้มาดึกหน่อยนะ จะไม่นอนกันใช่ไหม พอดีเดี๋ยวมันจะต้องส่งลูกค้าแล้วก็เลยเอามาให้ชมกันก่อน อันนี้น่าจะเป็นลูกแรกในประเทศไทยนะ 2.2 maxforce ตัวใหม่ล่าสุด อัปเกรด เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวให้ชม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเพิ่งเสร็จร้อนแล้วอุ่นออกจากเตาเลย อันนี้ หน้าแปลนท่อมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เสื้อเดิมนะ เสื้อเดิมนะเสื้อเดิม ท่อนะเป็นท่อเดิมนะครับเอียงๆอย่างนี้ ไปหลังมันจะ หลบๆเดี๋ยวส่องไฟให้ชมหน่อย นี่นะ หน้าแปลนท่อเดิมนะครับหน้าแปลนท่อเดิมมันก็จะเอียงอย่างนี้ maxforce โอ้ย เนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ หน้าแปลนท่อมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ step หนึ่งนะครับ รถพวก remap ทำไมถึงต้อง up ทำไมถึงต้อง up เดี๋ยวเรามาชมกันว่าทำไมถึงต้อง up เดี๋ยวมาชมกันนะทำไมถึงต้อง up สุดๆอ่ะ ผมเป็นช่างเทอร์โบเองนะผมยังแบบกรี๊ดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะเอาให้ชมอ่ะเดี๋ยวจะหาว่า วางก่อนนะขออนุญาตวางก่อนนะ ผมเป็นช่างเทอร์โบเองผมยังกรี๊ดเลย เดี๋ยวหาแกน 1.9 ตัวเก่าให้ดูก่อน นี่คือแกน 1.9 ตัวเก่านะครับมีกันรุน ปกติ 1.9 ตัวแรก ทุกคนในคลิปก่อนอันนี้ก็อาจจะเคยเห็นไปแล้วนะ ซึ่ง เดี๋ยววัดแกนให้ดูก่อนว่าโตเท่าไหร่ โอ้โหแน่นไม่ออกแป๊บนึง แกน 1.9 นี่ 1.9 นะครับ 4.4 นะครับอันนี้กล้องมันกลับนะ อันนี้กล้องมันกลับนะคือ 4.4 นะตัวเก่านะจำไว้นะ 4.4 เนี่ยตัวเนี้ย 4.4 มีกันรุนมีบูทคือตัวแรก ตัวที่สอง ก็เป็นตัวนี้ ตัวที่สองคือปี 2020 หน้าแปลนท่อเอียงเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ 22 เขาอยู่อะไรผมจำไม่ได้ มันจะเป็นกันรุนไม่มีกันรุน กระดุมมันจะเป็นอย่างนี้เลย คือเนี่ยหน้ากันรุนจะอยู่ที่บูท2ตัว นี่นะเดี๋ยวแกะให้ดู ไม่มีกันรุนแล้ว ตัวโบตัวใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หมด เขาจะมีกระดุมมาไว้ สองฝั่งนี้ ซึ่ง กันรุนหน้าหลัง จะเป็นอย่างนี้ บูททำหน้าที่สองอย่าง ทำหน้าที่ประกอง กับ กันรุนด้วย บูททำหน้าที่สองอย่าง มันไม่เท่าไหร่แต่แกนอะ แกนตัวที่สองนะ2020ดูนะ เล็กลงครับ 4.1 อันนี้ว่าเลวร้ายแล้วนะ ใบไม่ต้องไปสน นิดหน่อย ตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันนิดหน่อย 4.1 นะ 4.1 ตัวที่สองนะ มาดู Maxforce ตัวล่าสุด Maxforce ตัวล่าสุด อ่ะ บูทเป็นบูทแท่งเหมือนกันมีกันรุนเป็นกันรุนด้วยในตัว เหมือนกัน ไม่เท่าไหร่ อ่ะ ข้อดีอ่ะรุ่นนี้มีแหวนสองตัวนะครับแหวนหลังสองตัว โฟกัสนิดนึงอ่ะ เห็นไหม นี่แหวนหลังสองตัว เดี๋ยววัดใบหน้าให้ดู แต่ ผมเซอร์ไพรส์มากเลย อ่ะ นี่เบอร์นี้ผมไม่ผิดนะอันนี้ศูนย์ดู3.2เย็ดแค่ แม่งใหญ่กว่าก้านไม่ขีดนิดนึงอ่ะ มึงจะเอาเบาไปไหนวะ ถามจริง เครื่องมึงแรงกว่าแต่มึงทำแกนใบพัดเทอร์โบเล็กกว่าเดิมอีกเอาผิว มึงไม่รองรับขาซิ่งเลยอ่ะ นิดเดียวก็บรรลัยแล้ว ใครขี่ Maxforce ไว้เอาตรงนี้ไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ถ้ารถลวงหรือ map อะไรก็ระวังกันด้วย บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน แต่ถ้า อยากอัพ ทักมานี่ Maxforce น่าจะเป็นลูกแรกในประเทศนะ ที่อัพในเสื้อเทอร์โบเดิมนะ เอาอีกแล้วลูกแรกในประเทศอีกแล้วลูกตีแม่งโม้อีกแล้ว แต่ไปหาดูได้ครับ นี่นะ ซึ่ง ไอชุดอัพผมมันไม่ต้องคุยละมัน โพสต์ก่อนๆมันก็มีเยอะแยะลงไปหาดูเอาแล้วกันว่ามันดีกว่ายังไง เดี๋ยวคุยเยอะก็พวกมันไส้ นะ ก็ มารีวิวเท่านี้ เบื้องต้นอ่ะรองรับ40 ปอนด์ แต่เดี๋ยวจะลองทดสอบก่อน อันเนี้ย ว่าเป็นยังไงอันนี้เป็นลูกแรกเดี๋ยวขอ แต่ถ้าใครห้าวมาได้เลยทำได้แล้ว ไม่ต้องแปลงท่อใส่ที่เดิม นะ เหมาะกับพวกที่แบบ remap อย่างเดียวนะไม่มีอะไรเลยแบบไม่อยากจะแปลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนียนๆตา โอเคมันดึกแล้ว วันนี้มาส่งเท่านี้ มาส่งเข้านอนดีกว่า เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันใหม่นะครับใครมีก็อะไรก็ทักมาถามโทรมาถาม เทอร์โบเกือบทุกรุ่นนะอัพได้อัพให้รองรับ boost ได้เยอะกว่าเดิมโดยที่ เราไม่ต้องแปลงนะ โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม